สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันนี่ครับ Toyota Yaris ปีประมาณ สองพันสิบสี่ นะฮะ ติดตั้งจอ Android นะครับ เป็นจอ Android รุ่นใหม่แล้วนะครับ ตัวนี้ขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะฮะ เวอร์ชัน เก้า นะครับ แบ่งหน้าจอได้นะครับ ตัวนี้ระบบสั่งงานด้วยเสียง Built in ตรงรุ่นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่างาน Built in ตรงรุ่นเป็นยังไงนะครับ นี่ครับ เราจะสังเกตว่างาน Built in ตรงรุ่นเนี่ยสร้างขึ้นมาเฉพาะรุ่นนี้โดยเฉพาะเลยนะครับ ขออนุญาตปิดประตูนะฮะ
Lane departure. Danger.
เปิดให้แสงเข้าสักหน่อยนึงครับ นี่ครับ คันนี้ทำอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ ค่อยๆไล่เรียงไปที่ของเดิมตัวรถก่อนนะครับ นี่ฮะ งานเข้ารูปนะฮะ แบบนี้เลยนะครับ มาทั้งกรอบ มาทั้งจอขนาด สิบจุดหนึ่ง นะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดแล้วนะครับ คันนี้ติดตั้งกล้องนะฮะ นี่ฮะ เป็นกล้องบันทึกนะครับ รุ่นใหม่ที่เรียกว่ากล้องระบบ Android นะฮะ กล้องระบบ Android เป็นยังไงครับ เราจะต้องมีเครื่องเล่นนะครับ หรือมีหน้าจอในตัวรถที่เป็นระบบ Android แบบนี้เสียก่อนนะครับ ถึงจะนะครับ สามารถ Connect กับกล้องระบบ Android ได้โดยการเชื่อมสาย ยู เอส บี นะครับ โอเคครับ พร้อมกับติดตั้งกล้องถอยนะฮะ เข้าไปในระบบของของตัวรถนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มนะครับในการใส่เกียร์ถอยก่อนนะฮะ ดูนะครับ นี่ครับ เกียร์ถอยทำงานแบบนี้ฮะ มีเส้นกะระยะให้ด้วยนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตปิดกระจกสักนิดเพื่อจะได้เห็นความคมชัดมากขึ้น นี่ครับ นี่นะครับ กล้องถอยมีเส้นกะระยะให้นะครับ โอเค ตัดจากกล้องถอยไปครับ เข้าสู่หน้าจอนะครับ อันนี้เป็น YouTube นะครับ เป็น YouTube เดี๋ยวจะให้ดูหน้าจอหลักก่อนนะครับ กดไปที่ Home นี่ครับ หน้าจอหลักเป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้กล้องที่ผมบอกเมื่อกี้นี้เป็นกล้องระบบ Android นะครับ แสดงผลสังเกตนะฮะ มีไฟกระพริบตรงนี้เป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆนะ เห็นไหมฮะ มีการกระพริบอยู่ อันนี้เป็นการแสดงผลของกล้องบันทึกนะครับ คือตัวนี้นะครับ ด้านบนนี้นะฮะ เราจะเห็นแต่หัวกล้องด้านหน้าอย่างเดียวนะครับ ตัวนี้ ลักษณะของกล้องไม่มีหน้าจอนะครับ แสดงผลผ่านหน้าจอ Android แบบนี้ อ่ะ เรามาดูกันเลยครับ ดึงลงมานะครับ เราจะเห็นว่านะครับ มีแอปพลิเคชันตัวหนึ่งที่เขียนว่าการบันทึก เรากดเข้าไปเลยฮะ มันก็จะแสดงผลนี่ครับ การบันทึกของกล้องบันทึกนะครับ แสดงผลผ่านหน้าจอ Android นะครับ นี่ฮะ สามารถตั้งค่านี่ ปิดการตั้งค่า เปิดการตั้งค่า การเตือนการชนด้านหน้านะครับ เตือนการเปลี่ยนเลนได้นะครับ สามารถทำให้หน้าจอของกล้องบันทึกเนี่ยมีขนาดเล็กลง นี่ครับ เห็นไหมฮะ สามารถย้ายหน้าจอไปในตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ ได้เลยนะครับ อันนี้คือหน้าจอของกล้องบันทึกนะฮะ เสร็จปุ๊บเนี่ยผมจะเล่นแอปพลิเคชัน ผมก็สามารถที่จะ
Lane departure.
เล่นหน้าจอปกติของเราได้เลยนะครับ นี่ฮะ YouTube
Lane departure.
ผมเปิด YouTube ค้างอยู่นะฮะ นี่ครับ สามารถสั่งปิดเสียงเปิดเสียงได้
Lane departure.
สามารถเปิดให้เต็มหน้าจอได้ด้วย โดยการกดมุมล่างนะครับ ตรงนี้ฮะ
Lane departure.
นี่ฮะ Lane Departure เขาบอกว่าเปลี่ยนเลนนะครับ เตือนการเปลี่ยนเลน
Lane departure.
เตือนการชิดหรือการใกล้คันหน้าเกินไปนะครับสามารถสั่งปิดได้
Lane departure. Danger.
นี่ฮะ เห็นไหมฮะ สั่งปิดได้ด้วยนะครับ โอเค ฟังก์ชันที่เด็ดไปกว่านั้นนะครับสำหรับ Android ตัวนี้นะครับ Built in ตรงรุ่นนะครับ แรมสอง รอม สามสิบสอง สามารถที่จะกดตรงสี่เหลี่ยมค้างไว้นะครับ เราจะเห็นว่าสามารถแบ่งหน้าจอได้เป็น สอง หน้าจอนะครับ หน้าจอหนึ่งดู YouTube อีกหน้าจอหนึ่งผมเข้า Play Store นี่ครับ เนี่ยครับ ฟังก์ชันดีๆนะฮะที่มีมาในจอ Android รุ่นใหม่แบบนี้เลยนะครับ และในขณะเดียวกันผมก็ยังดูกล้องเห็นไหมฮะ เนี่ยฮะ ผมดูกล้องบันทึกได้ด้วยนะฮะ สามารถย้ายไปไว้ตำแหน่งที่ผมต้องการได้นะครับ และในขณะเดียวกันถ้าผมเข้ากล้องถอยดูนะฮะตะเกียบถอยละ ตัดการแสดงผลของแอปพลิเคชันนะครับ แต่ยังคงแสดงหน้าจอนะครับ บนเดสก์ท็อปนะครับ ของกล้องบันทึกหน้านะครับ ได้ด้วยนี่ครับ ขีดความสามารถของจอ Android รุ่นใหม่ และก็กล้องบันทึกระบบ Android นะครับ โอเค ตัดกลับมานะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดอีกแอปพลิเคชันหนึ่งให้ดูนะฮะ ผมจะเปิดเป็น Google Map นะครับเนี่ยฮะ เปิดเป็น Map แบบนี้ เร็วช้าอยู่ที่สัญญาณเน็ตนะครับ การค้นหานะครับ สามารถสั่งเสียงได้นะครับ สั่งเป็นระบบเสียงก็ได้พิมพ์ก็ได้นะครับ สักครู่นะครับ ตอนนี้เราเปิดหลายแอป เราใช้งานหลายรูปแบบนะครับ เพราะฉะนั้นสัญญาณที่เราได้รับมาก็อาจจะช้านิดนึงนะครับ เรายังคงเห็นว่ากล้องทำการบันทึกอยู่นะฮะ เดี๋ยวลองดูครับ เราลองค้นหาดูก็ได้นะฮะ เมื่อกี้นี้ผมสั่งเสียงอยู่นะฮะ พอดีมันทำงานหลายแอปพลิเคชันนะ วัดผาซ่อนแก้ว ขึ้นแล้วนะฮะ วัดผาซ่อนแก้วนะครับ รอสักนิดนึงครับ การประมวลผลหลายแอปพลิเคชันมากครับ นี่นะครับ วัดผาซ่อนแก้วมาแล้วนะฮะ สัญญาณเน็ตของผมวันนี้ connect อยู่ที่ Wi-Fi ร้านนะครับ แต่ถ้าเรามีสัญญาณเน็ตนะครับในโทรศัพท์ที่แรงๆ เราสามารถปล่อยแรงๆนะครับ ก็ connect แล้วก็ค้นหาได้ไวกว่านี้นะครับนี่นะครับวัดผาซ่อนแก้วมาแล้วนะครับ เป็นการสั่งเสียงไทยนะครับ เล่นง่ายเลยนะครับตัวนี้โอเค เดี๋ยวผมจะเช็คแอปดูนะฮะผมเปิดอะไรไปบ้าง กดสี่เหลี่ยมทีเดียวนะครับ สามารถปัดปิดได้เลยนะฮะแอปพลิเคชันที่เราเปิดไว้แล้วไม่ได้ใช้นะครับเนี่ยแล้วก็มี YouTube กับ Map นะครับ โอเค กดอีกทีนึงนะครับ ก็จะขึ้นมาเต็มแบบนี้นะครับ อันนี้เป็น YouTube นะครับ เมื่อกี้เราดูกันไว้ YouTube เดี๋ยวลองฟังเพลงสักเพลงหนึ่งนะครับ เพลงใหม่มาแรงนะครับโอเคนะฮะในขณะเดียวกัน เดี๋ยวเราจะดูแอปพลิเคชันที่เป็น Map ด้วยนะครับ คือเราจะเปิดสองแอปในหนึ่งหน้าจอนะครับ นี่ครับ โอเคครับ ที่ลืมไปไม่ได้นะครับ ระบบ control พวงมาลัยครับ เราสามารถที่จะเร่งเสียง เบาเสียงนะครับ ผ่าน control พวงมาลัยได้เลยนะครับ เปลี่ยนโหมดได้นะครับ เปลี่ยนเพลงเลื่อนเพลงได้เลยนะครับ ผ่าน control พวงมาลัยเดิมของตัวรถนะครับ ระบบเดิมของตัวรถยังคงทำงานอยู่นะฮะเดี๋ยวรอสักครู่ฮะผมเร่งเสียงนิดนึงครับ
เพื่อเปิดความคิด เพื่อสร้างแรงบันดาลใจ เพื่อรสชาติใหม่ แล้วคุณจะพบ
โอเคผมขออนุญาตข้ามโฆษณาไปเลยนะครับเนี่ยกล้องบันทึกยังคงทำงานอยู่นะฮะตัวนี้
เอาทุกคำดูถูกเก็บว่าเป็นเชื้อไฟเพื่อพระทางเธอไกลแสนไกลไม่ต้องฟังคำคนทำตนแพ้พ่ายภาวนาว่าพรุ่งนี้กูจะไปถึงเส้นใจไม่เป็นดังฝันเอ้าให้หยุดในอยากได้ฟังฝากถ้ามึงยังมีชีวิตแม่ดวงอาทิตย์ไม่ร่างรามึงจงฟังให้ดีถ้าตีนยังยืนบนพระสุธาจงอย่าเดินกลับรับอย่าหยุดในอยาก
ผมสามารถที่จะกดนะครับ ข้างนี้ดูแมป ตอนนี้ผมดูอะไรบ้างครับ YouTube นะครับ Google Map นะครับเนี่ย Google Map แล้วผมยังดูกล้องได้ด้วยนะฮะ ผมเร่งเสียงนะครับ ดูนะฮะ เร่งเสียง แต่ผมจะดูกล้องบันทึกนะครับ
สถานะตอนนี้ได้เกิดกับเพียงชีวิตที่เผชิญชื่อเสียงเงินทองที่
กดครับ เห็นไหมฮะกล้องบันทึกแสดงผลฝั่งนี้นะครับ
ไม่ได้กู confirm
อีกฝั่งหนึ่งเป็นอะไรฮะ
เท่าไรคนรวยกูยังไม่เปลี่ยนไปลำบากแต่ตำหรือเป็นเศรษฐีจะบนจะ
YouTube นะครับ สามารถดับไฟหน้าจอนี่นะครับ กันแสงแยงตาในเวลากลางคืนนะครับ ทัชแล้วก็กลับมาได้ครับ สามารถลากนะครับ ตรงนี้ฮะ เห็นเห็นเห็นสีขาวๆตรงนี้ไหมฮะ ดูนะฮะ ผมกดตรงนี้แล้วลากนะครับ YouTube จะเต็มหน้าจอนะครับ อ่า โอเคนะครับ ฟังก์ชันดีๆที่มีมาให้นะครับ ในจอ Android รุ่นใหม่นะครับ แรมสอง รอมสามสิบสอง นะครับ เวอร์ชัน เก้าจุดศูนย์ ตัวใหม่ล่าสุดเป็น Built in ตรงรุ่นระบบเสียบปลั๊กทั้งหมดนะครับ สอบถามเพิ่มเติมในช่องทาง YouTube หรือที่ Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะครับ โทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า สาม เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง ครับ คลิปนี้นะลาไปก่อนนะฮะ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ